อรุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นมาดูคลิปผมนะครับวันนี้พบดีเช่นเคยนะผมในเกม Roblox ทางด้านของ ZO SAMURAI Fighting ยมก็เป็นแบบที่ผมยังไม่ได้รีวิวแหละผมถ้าผมจำมานะจำไม่ผิด <laughs> เหมือนที่ไม่เคยรีวิวหรือเปล่าผมไม่มั่นใจน่าจะยังไม่เคยรีวิวครับก็เป็นแบบแนวซามูไรเอาอาวุธมาไล่ชงเชงชงเชงสู้กันนะคุณผู้ชม โดยที่ อาวุธเริ่มต้นของเรานะครับเมื่อเราเข้าเกมมาครับจะได้ดาบคาตานะเล่มหนึ่งนี่คือคาตานะเล่มหนึ่งนี่ ข้างเอวเลยโคตรเท่คุณผู้ชมนี่ข้างเท่ โคตรเท่มากแต่เราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะแต่ต้องเข้าไปเล่นในเกมก่อนคุณผู้ชม อันนี้ ก็เป็นอาวุธเริ่มต้นนะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือคุณผู้ชมผมได้โพสต์ไอชุมชนลงไปแล้วคือคลิปมูเจนผมโดน ปิดกั้นซึ่งไอ้ไม่โดนกันผมโดน YouTube ลบเพราะเนื่องจากมันว่าผิดละเมิดกฎซึ่งผมไม่รู้กันมันละเมิดตรงไหนแต่ผมยื่นอุทธรณ์แล้วมันก็บอกไม่ได้ผมเลยแบบแซดเลย แบบเศร้าอ่ะโอ้ทำไมอ่ะโอ้แบบ400วิวเลยนะก็อะไรกูจะมาบ่นนิดหน่อย <laughs> มาบ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยที่ไกลนะครับคือมันไม่ค่อยว่างแล้วผมแบบอธุระอะไรอย่างเข้ามาผมเลยไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับแบบตารางอัดคลิปมันน้อยลงทุกทีแบบไม่รู้จะอัดยังไงงานก็เข้ามานู่นก็เข้ามาก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับช่วงนี้แต่ก็ลงแหละ <coughs> อาจจะลงห่างบ้างนะครับต้องขออภัย <coughs> เข้ามาในเนื้อหาเกมของผู้ชม เมื่อเข้ามานะครับเราอยู่ในหน้าล็อบบี้ผู้ชมนี่คือหน้าล็อบบี้นะเป็นโซนล็อบบี้ก็จะมีตั้งแต่ Daily Spin นะครับก็คือเป็นกงล้อหมุนสุ่มของประจำวันนะครับก็จะมีเช็ค stat มีร้านค้าด้วยนี่ร้านค้า ซึ่งไอเกมนี้ผู้ชมเราไม่ต้องไปหาซื้อดาบซื้ออะไรผู้ชมเพราะว่าดาบมันมีตาม map นะครับถ้าเราเข้าไปเล่นในเกมแต่ร้านค้ามีไว้เพื่อซื้อ skin ดาบซื้อ skin หอกซื้อ skin ผู้ชมแล้วก็ ซื้อพวกท่าเต้นซื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยผู้ชมนี่พวกท่าเต้นพวก อันนี้ skin ดาบที่ผมมีผู้ชมนี่โอ้ใช่ พวก skin ดาบพวกท่าเต้นพวกท่า pose อะไรอย่างเงี้ยผู้ชมเอฟเฟกต์คิวอย่างเงี้ยผู้ชมไปหาซื้อหาอะไรได้ ให้ดูนะ <coughs> ในนี้ผู้ชมผมคิดว่าผู้ชมน่าจะรู้วิธีการ เล่นเกมนี้พอควรแล้วผู้ชมผมลืมเปิดเสียงเกมแป๊บนึง ผมลืมเปิดเสียงเกมมันน่าจะได้อรรถรสมากกว่าผู้ชมเหมือนกันเล่นเกมนี้มันฟันดาบมันชงเชียงชงเชียงดี คือยังผมยังไม่ได้อรรถรสไม่ใช่แต่ผมว่าผู้ชมน่าจะรู้วิธีการเล่นมันพอควรนะครับแต่เราจะมาเล่นให้กันดูนะครับ เดี๋ยวบอกนี่ก่อน กด <coughs> ดาบนะครับชักดาบกดเลขหนึ่งนี่ชักอาวุธ กดคลิกซ้ายนะครับฟันชงเชงชงเชงชงเชงหันสามารถหันได้ชม แล้วก็กดคลิกขวากันนะครับจะเป็นกันกันนี่ กดทีครับเป็นท่าโพสเดี๋ยวนะเอาใหม่ท่าโพสนี่ ท่าโพสของแต่ละอาวุธก็จะต่างไปชมถ้ากดทีรอบนึงทีรอบนึงก็จะหยุดนะครับ กด R นะครับเป็นการแดชเข้าไปพุ่งเข้าไปชับชับก็จะมี cooldown นิดหน่อยนะครับตรงนี้นี่ cooldown แล้วก็ต่อไป F นะผู้ชมก็คือเตะแบบฟิยา ยะนี่เตะคุณผู้ชมนี่ทำลายโล่ของเราที่เรากันขวาเองแล้วก็กด control นะครับในการเหมือน shift lock คุณผู้ชมนี่ ก็อย่างนี้คุณผู้ชมนี่ <coughs> นี่ก็เล่นคร่าวๆนะครับ ส่วน มีอะไรอีกไหม inventory ก็อยู่ในร้านค้าแล้วคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากหรอกเอาว่าเราไปเล่นดูการเล่นจริงกันเลยคุณผู้ชมกด shift วิ่งได้นะครับ เราก็ตอนแรกนะครับเราต้องมารออยู่นี่ก่อนโซนเข้า PVP ครับ5วิ5วิทีเท่านั้น รอก่อน นี่ก็จะถูกแป้งว้าไปเลยผู้ชมนี่ ฮะสวัสดีเพื่อน ระหว่างนี้ครับเราจะเป็นอมตะผู้ชม คือเราจะเป็นอมตะล่องหน มันจะแบบล่องหน มันไม่ใช่ล่องหนเราก็จะเป็นตัวขาวผู้ชม จนกว่าเราหยิบดาบนะ ถ้าเราหยิบดาบปุ๊บคือเรา พูดไม่ได้ครับเลยต้นจะบอกยังไม่เสร็จเลยพี่ ก็คือถ้าเราหยิบดาบนะครับ ไอ้โล่เมื่อกี้มันก็จะหายไป แล้วก็ถ้าเรา เวลาไปสักพักหนึ่งก็คือ มันจะแบบว่าอะไรนะ เวลาไปสักพักหนึ่งมันก็จะหมดไปเองนะผู้ชม เอ๊ะ เองจะทำอะไร เองจะทำอะไร เออ เน็ตเน็ต เน็ตเน็ตเน็ต ก็คือมันจะหายไปตามกาลเวลาแหละครับผู้ชมเอาง่ายๆ เมื่อกี้หลอนเลยเมื่อกี้เขาทำอะไร แล้วเน็ตผมไม่ดีด้วย XD ผมเปิดกราฟิกต่ำยัง ต่ำแล้ว โอเค ไอ้เซิร์ฟนี้เขาไม่ค่อยสู้เลย มันมีบางเซิร์ฟอะผมเข้าไปอะแบบ เริ่มมาเขาสู้กันแบบโปงเปงโปงเปงชงเชงชงเชงเลย นี่จำนี่อ่ะเดี๋ยวทดสอบไปดูกัน นี่จำนี่คลิกขวากด T กด R R dash F F เตะนี่นะเตะแล้วก็เสียเลือดฝั่งตรงข้ามเสียเลือดคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็จะมีหลอดอีกหลอดนึงครับผู้ชมนี่หลอดด้านบนตรงแดงๆนี้ครับผู้ชมเป็นหลอดประมาณว่าอะไรนะถ้าเรากันหรือเราฟันอะไรอย่างเงี้ยไปฟันโดน ตัวอาวุธที่เขากันนะครับหรือแบบว่าเราไม่แน่ใจใช่ปะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองสู้ใครสักคนนึงแต่ เขาไม่สู้กันเลยแล้วผมไม่รู้จะเปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ ผมว่าผมควรจะเปิดผมควรจะไปเซิร์ฟอื่น รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าผมไม่กล้าตี ผมรู้สึกไม่กล้าตีอ๋อแล้วก็อย่างนึงคือถ้าเรากดวิ่งนะครับอาวุธที่เราถืออยู่ก็จะเก็บเข้าไปในปลอกดาบนะครับปลอกอาวุธของเรา ไม่ค่อยอยากกล้าตีเลย แบบแต่ละคนอ๋อนั่นไงนี่ <laughs> เอฟเฟกต์ Merry อันนี้เป็นคริสต์มาสเลย อย่านะคุณผู้หญิงอย่านะอย่านะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยตีเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟไปนึงเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน อ๋อเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเซิร์ฟมีอธิบายตรงมุมซ้ายหนึ่งผมดูอธิบายชมมีทางด้านของปาร์ตี้ครับเราสามารถ join group ปาร์ตี้ร่วมทีมได้จนแบบถ้าฟันคนในปาร์ตี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่ตายภายในรอบเดียวนี่แหละ ร้านค้านะครับก็ร้านค้า เออ อย่าให้รีวิวก่อนโอเคแล้วก็มี trade นะครับเลขแลกของนะครับผู้ชมแล้วก็มี ready reward นะครับก็เก็บของฟรี โอเค แล้วก็จะมี trade ก็คือแลกของกับคนอื่นผู้ชม แล้วก็มี feedback นะครับการให้ข้อความแล้วก็ UGC ด้วย ว้าว UGC ของแบบนี้ เยอะนะเนี่ย แล้วก็ setting นิดหน่อยครับผู้ชม ผมว่าเราเปลี่ยนแบบนี้ก่อน ผมรู้สึกได้เลยว่า นี่ไงนี่มาเออเราสามารถจอยอย่างนี้ได้ด้วยฮะ จอยเซิร์ฟเวอร์อื่นได้เดี๋ยวผมดูก่อน เอา ping น้อยๆคนเยอะๆหน่อยมันจะได้หนุกๆ นี่ไม่ค่อยแหลกหน่อย FPS เยอะ FPS เยอะ ในผู้ชมนี่เขาจะฟู่กันนะผู้ชมเมื่อกี้น่าจะเป็นค่ากันนะครับถ้าเรากันแล้วเราโดนฟันมาเราก็จะมีค่ากันเป็นโล่แตกคุณผู้ชมยิ่งโดนฟันเยอะก็ยิ่งโล่แตกได้พอโล่แตกแล้วก็แบบตันเลยคราวนี้ทำอะไรไม่ได้ เว้ย The Forest เพื่อนอยู่ไหนอ๋อทุกคนอยู่คนอื่นอยู่โน่น โอเคครับผู้ชมนี่ แล้วก็ มาพ่อหนุ่มกด control คุณผู้ชม แต่ถ้ากด shift วิ่งถ้ากดถืออาวุธแล้วกด shift วิ่งไปแล้วมันก็จะแบบว่าชักอาวุธเก็บให้เองอัตโนมัติเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมาไหมล่ะ มาไหมล่ะ นี่แน่ ฟัน ไม่โดนเป็นเคียวใหญ่คุณผู้ชมเขาไม่เคียวใหญ่อะ เขาฟันผมขาดครึ่งตายเลยนี่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนี่ผมกันไปแล้วดอกนึงเขากับของเขาสีเหลืองกันขึ้นด้วย นี่ แล้วก็อะไรนะมีกด Q animation ด้วยจำนี่กด Q ทำท่า animation ต่างๆนะครับ เฮ้ยขอด้วยสิขอด้วยตายเลยนะนี่ปัดเราสามารถตัดแบบส่วนไหนก็ได้ของร่างกายคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะตายเลยแบบนี้คือเผาเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาไหมไม่เอา มาดิมาดินี่แน่โอ้ย เดินเคียวฟันตายนี่คือวิธีการเล่นครับประมาณนี้เลยคือวิธีได้เงินก็แค่จัดการคนอื่นนะครับเอาอาวุธของเราครับไปฟันแต่ผมชอบเล่นคาตานะนะคุณผู้ชมก็เห็นผมเล่นคาตานะบ่อย แต่คือเราสามารถเอาจาก map นี้ได้แหละก็คือใน map นี้มันจะมีอาวุธต่างๆมากมายให้เราเลือกได้ เช่นพวกเคียวพวกเอ้ย พวกหอกพวกหอก พวกเคียวพวกหอก โอ้ยตายเลย ตายเลยคุณผู้ชม ก็แบบอย่างเช่นข้างบนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน มันจะมีที่ไอ้นั้นอยู่ อาวุธต่างๆสมมติว่าผมอยากได้อาวุธใหม่นะครับนี่คุณผู้ชมนี่มันจะเป็นแท่นอย่างนี้คุณผู้ชมเราไปกด E กด อะไรคุณผู้ชมนี่ไปกด E เปลี่ยนอาวุธได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้แต่ผมจะได้คาตานะนะมันเท่ นี่ผมความชอบส่วนตัวคุณผู้ชมความชอบส่วนตัว คือวิธีการเล่นมันเท่านี้เลยเราก็สู้กันเล่นกับเพื่อนก็หนุกๆดีคุณผู้ชม ฮัลโหลเพื่อนชึบนี่แน่ นี่แน่ตายไปหนึ่งตายสอง มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ มาไหมล่ะเอ้ยแหลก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  โอ้ invite ฮะ had invite you trade no ไม่ต้องการ trade เพื่อนฉันไม่ต้องการ trade เมื่อกี้แหลกมากคุณผู้ชมฟันใครไม่โดน The Bamboo Grove สุสาน bamboo สุสานไผ่ มาสิเพื่อน เข้ามา ตรงนี้มันดูเดือดจังเลยคุณผู้ชมนี่ double kill เอ้ย นี่เอ้ยเอ้ยถ้าเราฟันดาบกลับก็ประมาณนี้แล้วเอ้ย ผมจะโล่แตกแล้วก็แตก ก็แตกก็แตก ก็ไม่แตกแต่ผมตาย คุณผู้ชมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมมันเล่นหนุกๆสนุกนะคุณผู้ชมมั้ง ผมจะไม่ชักดาบเพราะว่าถ้าผมชักดาบผมตายดูก่อนนี่มันจะเป็นแบบ delay คุณผู้ชมนี่คือถ้าเราไม่ชักดาบเราก็จะไม่ตายครับแต่ถ้าเราชักดาบเราก็ตายมันจะเป็นแบบ delay ให้เราอมตะมาเลยคุณผู้ชมนี่โอ้โหเข้าหลัง เขาเข้าหลังผม เดี๋ยว เข้ามา โอ้เขาสึยูตะ เฮ้ย นั่นแน่นั่นแน่ทำไรพ่อหนุ่มโอ้เขาสึยูตะนี่ผู้ชมนี่มันท่าชักดาบของยูตะเลย นี่แน่เข้ามา หลัง เฮ้ยนี่แน่โอ้ตาย ผมเข้าไปเขาฟันตายเอาเรียบร้อยเบคอนเก็บหมดเลย เบคอนเก็บหมดเลยผู้ชม ไอ้เพื่อนเฮ้ยมาดิ นี่แน่ นี่แน่ตายโอเค คิวจากการหนึ่ง นี่นะใบถือดาบเรื่อยๆผู้ชมแต่ไอเกาะแตกก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเราต้องระวังซ้ายระวังขวาระวังหน้าระวังหลังนะ คือผมไม่รู้ว่าคือผู้เล่นเซิร์ฟนี้ผู้เล่นแบบ มันจ้องจะเล่นค่าอะไรคุณผู้ชมเกมเราสู้กันนี่แน่เหลี่ยมใส่เลย นี่ตายสอง ตายซะเอ้ย โอ้ตายไปท้องเลยผู้ชม นี่แน่ นี่แน่โอ้ยตาย กันไม่ทันด้วยจะมันเหมือนมี delay อยู่ฟอฟันแล้วมันจะกันเลยไม่ได้แบบ ก็ลำบากอยู่นะ ฟันละฟันแบบฟันแล้วตะฟันแล้วกันไม่ได้มันลำบากนะ โอ้ โดนตอนไหนเนี่ย ฮาว ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะครับผมพูดไว้ก่อนผมไม่ได้เล่นเก่งเลย ผมไม่ได้เล่นเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละอาจจะมันบ้างไงมันนะ เรียบเจอดูเคน <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยเพื่อนขอหน่อย เข้ามาไหมเข้ามาไหมเข้ามาอ้าว พี่เกจะไม่เก็บศพผมไหม ฮึบหนึ่งเนื้อแน่ฟันดาบใส่กันด้วย ฟันดาบเรื่อยๆเหรอ อะไรใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์จากคนนี้ผู้ชม เฮ้ยโอเค นี่แน่ตายโอเค ให้สวัสดีให้เพื่อนสวัสดีให้ สวัสดีเพื่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามาเสียมเข้ามาเสียมเข้ามาเข้ามาเสียมเรียบร้อย นี่แน่เฮ้ย เฮ้ยลัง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 อ่ะ ระยะเคียวโหดเกินผู้ชมเอ้ยแต่เคียวก็โหดนะเคียวก็เท่ด้วยแต่ผมชอบคาตานะ มากกว่านี้นึงแต่เคียวก็ได้เคียวก็เท่เหมือนกัน ก็คือรู้คนสามารถมาเล่น เลือกอาวุธได้เลยเรียบร้อยตายหนึ่ง ตายเอ้ยเขากันได้ เขาหนีแล้วคุณผู้ชมเขาหนีแล้วกาดเขาจะแตกมั้งผมไม่แน่ใจ ฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อนที่เขาจะฟันเราคุณผู้ชม ฟันก่อนที่เขาจะฟันเราสูตรเรามีแค่นี้เลยฟันก่อนที่เขาจะฟันเรา นี่โอ้ย เดินฟันคืนเลยนี่ฟันเขาก่อนฟันเขาก่อนแล้วเขาฟันก่อนเลย เขาฟันใส่เลย นี่แน่เอ้ยเขาใช้มือเปล่าคุณผู้ชมเขาใช้มือเปล่าโอ้ ย ซ้อนสามซ้อนสี่ตายตาย นี่ครับวิธีหาเงินแล้วก็วิธีอัพเวลด้วยมันมีเกมนี้มีเลเวลด้วยคุณผู้ชมปลดล็อกซึ่งผมไม่รู้ว่าปลดล็อกไปทำอะไร นี่แน่ นี่แน่โอ้โหเลื่อนลดพอโดนตี ตาย เฮ้ยนี่แน่โอ้ เรียบร้อยเวล up เลยคนนู้น ก็เกมมีขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมสู้สู้สู้ไปเรื่อยๆตีกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อคุณผู้ชม เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยนี่แน่ แหวะ เขามีเขาขึงกว่าเขาเชิงโอ้โหโอ้โหไล่กวาดไปบ้านเลยเลยเฮ้ยพี่เวลอะไรเนี่ย ก็มันมีคนเวล68ด้วยเออใช่เลเวลเขาเยอะมากคุณผู้ชมเลเวลเขาเยอะสุดละ เขาควงดาบรอได้โคตรเท่ ผมไม่สู้แล้วควงดาบเขาโหดเกิน อ้าว อ้าวแล้วทำไมผมฟันไม่ตาย เอาดาบผมไปไหนเอาดาบผมไปไหน นี่ผมเหมือนไม่เห็นดาบมันหายตัว ใช่ดาบมันหายคุณผู้ชมดาบหายตัว ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนอาวุธกัน แปลกแล้วจะแปลกแล้ว ผมเปลี่ยนอาวุธก่อน ขออาวุธใหม่นะครับนี่อ่ะ นี่โอเคได้อาวุธขึ้นแล้วคุณผู้ชม นี่นะ นี่นะโอ้ย เล่นเคียวบ้างอยู่เล่นเคียวบ้าง ซึ่งเกมนี้แมปนี้เหมือนเซิร์ฟนี้จะมีเซิร์ฟวีอยู่แต่ต้องเติมมั้งผมไม่แน่ใจ เข้ามาเพื่อนเข้ามา นี่ไง นี่ไงเอ้ยทำไมฟันไม่เข้าอ่ะ เอ้า ฮะ เออ มันต้องอยู่ในระยะมันเหรอผมว่า นี่แน่โอ้ย ผมไม่รู้ระยะแต่ละอันเป็นอะไรบ้างเอาเงาดีกว่าไม่หาเงาอยู่ไหน ผมไปหาเงาก่อนเงาอยู่ไหนเนี่ย เงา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  ไม่เจอแฮะ ข้างบนเหรอผมไม่รู้อ่ะลองดูก่อนท่านผู้ชม นี่อะไร ภูเขาไฟตกลงไปตายเออจริง เอ้า แล้วไอ้นี่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรอ๋อนั่นไง นั่นอาวุธอะไรคุณผู้ชม หมัดเหรออ๋อหมัด เป็นหมัดหมัดมือใช่หมัดมือ นี่ตกที่สูงโอ้ยเจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มานี่จะหมัดจะมวยมาเลย ข้ามีทั้งหมัดมีทั้งมวย โอ้โหแล้วมีแต่ตอนนี้เหลือแต่คนตึงๆคุณผู้ชม เขาว่าเขาจะล่าผม เรียบร้อยโอเค โอ้ เบื่อโอเค ส่วนคาตานะอยู่ในไผ่คุณผู้ชมนี้ก่อนเข้ามา นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย ต่อยหมัดเลยผู้ชมต่อยหมัดเลย30 องศา เหลือกี่คนเนี่ย5-6 คนไหมเนี่ยคุณผู้ชม นี่แน่ ก็เอ้ยมาเลยมาเลยพ่อหนุ่ม ตายตายคุณผู้ชมตายตายตาย ผมไปเอาดาบคาตานะผมคืนมาก่อน ดาบคาตานะอยู่ในโรงไผ่คุณผู้ชม ที่ดาบคาตานะมักอยู่ นี่อ่ะ ข้าขอเชิญดาบคาตานะ ชีเคนเต ทำท่าอุคุสึอยู่ตาด้วยผู้ชม จึงดึกจุดสไคเซนเลย แค่ อาจารย์ฮิมานิโบ มาเพื่อนจะมาแล้ว นี่แน่นี่แน่ฟันเรื่อยๆฟันเรื่อยๆ ใจทิ้งนิดได้หน่อยนี่อ่ะตาย ถ้าจบถ้าผมตายถ้าผมตายคราวนี้คือแบบว่าผมปิดคลิปเลย ตายตอนนี้คือปิดคลิปเลยคุณผู้ชม เพื่อนเองถือดาบดิเองถือดาบดิ เองถือดาบดิ เอ้ย เองถือดาบดิเออ นี่แน่ level up ผู้ชม level up เวล17แล้ว อ๋อเน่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  เน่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  เน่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  เน่เออคุณผู้ชม ผมจะก็แตกผมจะก็แตกผมจะก็แตก ผมจะก็แตกผมจะก็แตก ผมจะโดน finish him ตายคุณผู้ชมจบเลย ปิดคลิปเลย ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปหาปิดคลิปดีก่อนก็พูดไปได้คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีประมาณนี้ครับกับสำหรับ map ZO SAMURAI Fighting นะครับหรือว่า Fighting the Fighter ผมไม่รู้น่าจะมันนะ Fighting ไม่ Fighter ผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับผมก็ใครอยากผมแนะนำอยากผมทำเกมอื่นคอนเทนต์แนวอื่นหรือ map อื่นหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรืออยากแนะนำปรับปรุงอะไรผมก็สามารถทำมาได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time ไอ้เวเดียครับผมบาย